สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ใกล้สิคริสต์มาสแล้วก็ขอให้พี่ให้น้องมีแต่ความสุขเด้อจ้ะเด้อ คิดอีหยังก็ขอให้สมความปรารถนา อยากได้อันของขวัญอีหยังก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะจ้ะเนาะ เป็นเทศกาลที่ว่าเฮาต้องได้ ønske ønske ภาษาไทยเพิ่นว่าจั่งใดวะ อยากได้นั่นล่ะจ้ะ ตีไปอยากได้นั่นล่ะเนาะ เฮาอยากได้อีหยัง อยากได้ของขวัญ ของขวัญคริสต์มาส ของขวัญปีใหม่อีหยังแบบใดจั่งซี้นะ เฮาก็เลือกเอา อยู่ทางเดนมาร์กนี่เพิ่นสิสั่งเอาเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่มีการเซอร์ไพรส์กันเด้อ เพราะว่าหนึ่งของมันแพง สองคันแม่นเซอร์ไพรส์มา มันใช้การใช้งานบ่ได้ มันก็เสียเงินถิ่มเนาะจ้ะเนาะ ถ้าสมมติว่าข้อยอยากได้กาต้มน้ำร้อนจั่งซี้ เขาก็สิถามว่า ของขวัญคริสต์มาสเจ้าสิเอาหยังล้อม ว่าซั่น ข้อยก็ว่า โอ๊ย ข้อยสิเอากาต้มน้ำร้อนจั่งซี้นะ ข้อยก็สิเอิ้นเอาล่ะ ข้อยก็สิแบบเลือกเอาจ้ะ เลือกเอาเนาะว่าข้อยสิเอาอีหยังจั่งซี้นะ นี่ละเพิ่นก็สิให้ตามที่ว่าข้อยเลือกเอา ข้อยอยากได้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสิบ่มีการเซอร์ไพรส์ เพิ่นบ่มีการที่ว่า อันต้องเซอร์ไพรส์จั่งสิได้ จั่งซั้นจั่งซี้ บ่เด้อพี่น้อง ไม่นะคะ ต้องเลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่ข้อยก็มาถึงวัดแล้วจ้า นี่ข้อยก็มาถึงวัดแล้ว วัดในอุทยานป่า 800 ไร่นะคะ ที่มาดามเคยพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ด แล้วก็มาย่างชมบรรยากาศในป่า แล้วก็ไปชมทะเลเนาะ ข้างหลังป่าก็สิเป็นทะเลจ้ะเพื่อนๆ นี่ล่ะสิเป็นทะเลเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศในป่า อันนี้ตอนที่มาดามพาพี่พาน้อง อันย่างป่าเนาะ ต้นไม้เพิ่นก็สีเขียวชอุ่มค่ะ เขียว แต่ว่าตอนนี้ต้นไม้บ่มีใบแล้วพี่น้อง ไป มาดามสิพาเขาไปเบิ่งในวัดจ้ะ อันนี้หลังวัดเป็นป่า800ไร่หลังวัดนะคะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศช่วงที่ ใบไม้ร่วงมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ อันนี้ก็ข้างหลังวัดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มาดามจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่จ้า วัดในอุทยาน วัดไทยในต่างแดนที่อยู่ในอุทยาน 800 ไร่นะคะเพื่อนๆ ไปเข้าไปเบิ่งข้างในกันจ้า ตามมาดามมา เขามาข้างในแล้วนะจ๊ะเนาะ อันวัดอยู่อันต่างประเทศก็มีแต่ฝรั่งนะจ๊ะเด้อ ฝรั่งเพิ่นก็เป็นเจ้าของวัดเนาะ เฮามาเฮาก็มา แบบว่า อาศัยเพิ่นจ้ะ อาศัยฝรั่งเนาะ ฝรั่งเพิ่นก็อันนี้เพิ่นก็หาเองซื้อเองเฮ็ดเองจ้ะของเพิ่นเนาะ เป็นวัดไทย แต่ว่าอยู่ในประเทศฝรั่ง แต่ว่าฝรั่งเพิ่นก็ เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัดจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ
Så tror jeg,
อันนี้ก็เป็นเครื่องทำความร้อนนะคะ
Fordi jeg mener
เครื่องทำความร้อนค่ะ
Jeg mener ikke engang, det var 500 kroner, med kaffe.
Åh, okay.
ก็เป็นอันพวก เนาะ เฮาก็สิให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาบ่ได้จ้ะ
Fået finansieret kaffen nu, stort set over, tror jeg også. Man kan sige, det gjorde de jo ikke før. Der fik de jo ingen penge.
Nej, nej, nej. Nej.
เบิ่งมาเบิ่งของกินข้าวเพิ่น อันเพิ่นก็
Og prøve at se det der kamera, det der
คนเพิ่นก็มาเตรียมงานกันเนาะจ้ะเนาะ นี่
graders kamera,
เตรียมงาน
de har.
Nej. Nå, jo, det der han bruger, ja. Jeg tror først,
นี่จ้ะ อันนี้ก็ไป ที่โบสถ์นะคะ ตรงที่ เขา มันมานั่งปฏิบัติธรรมกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า ที่เพิ่นได้มานั่ง ปฏิบัติธรรมกันจ้ะ นี่จ้า นี่ก็มี อันเจ้าภาพเพิ่นมาเตรียม งานเนาะจ้ะเนาะ มาเตรียมงาน จ้ะ ก็สิพาพวกเจ้าไป กราบพระค่ะ กราบพระเสร็จแล้วเราก็เข้าครัวหาของกินค่ะเพื่อนๆ อันนี้แม่นยังนี่ อันนี้คือ โอ้ ผัดไข่ใส่แหนมจ้ะ อันนี้ผัดไข่ใส่แหนมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แม่นยังเนาะนี่เนาะนี่ โอ้ อันนี้ต้มจืด ต้มจืด แม่นบ่ ต้มจืดคือมีอันพริกพร้อม แม่นอีหยังนะ ต้มอีหยังเนาะนี่ โอ้ย ต้มกระดูกหมูอ่อนใส่ผักกาดจ้ะเพื่อนๆ อันนี้แม่นหยังเนาะนี่ บวดมันบ่นี่ บวดมัน ผลไม้ ขนม กินขนมก่อน กินขนมก่อนพี่น้อง แซ่บ แซ่บ เหลือไข่เจียวน้อยหนึ่ง ผัดแหนม กินผัดแหนมนี่แหละจ้ะ มากินข้าวนำกันเพื่อนๆ มาเด้อ กินข้าววัด มากินข้าวกันจ้า กินข้าววัดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า พริกป่นและพริกป่นราด พริกป่นราดลงไปจ้า ผักเป็นกะละมังเลยจ้ะ เหลือไส้อั่วตอนเดียว เห็นบ่ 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 แซ่บ ไส้อั่วของคนเหนือ
อันนี้อร่อยอร่อยน้องร้อง
อะไร
ไอ้นี่ที่เหมือนแกงจืดเนี่ยมันกินแล้วเหมือนแกงส้ม
อืม
แกงอะไรของแกก็ไม่รู้
มีของหวานกินด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นบ่เขาจะให้จะเบิ่งอีหยังเจ้าฮู้บ่ว่าข่อยกินอีหยังให้เบิ่ง พี่น้อง ข่อยสิให้เจ้าเบิ่งอีหยัง อันนี้มันเป็นกอยนะคะกอยที่ป้าโอ๊ตแกไปเมืองไทยแกเอามาเนาะลองชิมดู อันของหวานกอยไม่เคยกินสักที แซ่บ ของหวาน ใส่กอยใส่ มะพร้าวอ่อนเพื่อนๆ ของหวาน เป็นมัน มีมันมีมะพร้าวอ่อนก็มีกอย แซ่บ อัน เจ้าภาพกับคอยทยอยมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ
มีอย่างนี้อีกด้วยอ่ะไหนที่ มันข้าว เดี๋ยวดูก่อนว่าบุญหนักสักใหญ่ก็อย่างเงี้ย อ๋อเราก็ลืมเอาข้าวไอ้นั่นใส่ด้วยเขาบอกว่าให้เอาข้าวไอ้นี่หุงให้เขาเขาจะได้บุญเราก็ลืมใส่ข้าวเหนียวลงไปอ้าวนี่ไง นี่ค่ะ นี่ที่เธอ จะอร่อยดี ข้าวนิ่มใช้ได้ใช้ได้ ตั้งใส่ข้าวเหนียวเขานิ่ม ฝีมือหุงสักอย่าง ยกหางให้ตัวเองแล้วก็มีใครยกให้
ขอให้คนมายกอีกนานพี่ <laughs> ถูกต้องแล้ว